ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ภูมิเลิกฤาษีเป็นอาจารย์ทางด้านไตรโหราศาสตร์นะครับ วันนี้ผมจะมากล่าวถึงเส้นที่ปรากฏอยู่บนมือตรงไหนเรามาดูกัน
หล่อไหม หล่อไหม
นี่นะครับ เส้นที่ปรากฏอยู่ บนมือใต้นิ้วชี้หรือใต้เนินพระฤหัสนะครับ บ่งบอกถึงในอนาคตท่านจะเป็นคนโด่งดังในวิชาชีพที่ท่านทำ ถ้าท่านทำกินเงินเดือน ท่านจะมีตำแหน่ง สูงนะครับมีบริวารมีลูกน้อง นะครับที่คนรู้จักและถ้าท่านทำ ธุรกิจ ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ออนไลน์ก็ได้นะครับ ท่านจะมีคนรู้จักในวงสังคมสินค้าหรือธุรกิจท่านจะขายดีนะครับถ้าใครมีเส้นเครื่องหมายกาลบาทและเครื่องหมายดอกจันและมีเส้นตั้งยิ่งมาก ท่านจะยิ่งโด่งดัง เร็ว นะครับท่านจำไว้นะครับถ้าใครมีเครื่องหมายกาลบาทหรือเครื่องหมายดอกจันและมีเส้นตั้งเสริมด้วย จะยิ่งทวีคูณให้ท่านเกิดความโด่งดังโดยไม่ท่านไม่รู้ตัวในวงสังคม ถ้ายิ่งมือแข็งด้วยนะครับท่านจะเป็นคนที่สู้นะครับและดิ้นรนเพื่อจะได้มาในสิ่งที่ท่านต้องการ นะครับอันนี้จำเลยนะครับถ้าใครมีเส้น กาลบาทหรือเครื่องหมายดอกจันและมี เส้นตั้งที่ข้อนิ้วเสริมด้วยนั่นแหละครับต่อไปท่านดังแน่นอน 100% ขอบคุณครับสวัสดีครับ